เมื่อตะกี้นะคะโดนคนขับรถ
เดี๋ยวปิดก่อน
ด่านะคะ
ปิดยัง
ยังเปิดอยู่
ปิดไปเลยเดี๋ยวเราอาจจะไปเข้าตรงนู้นกัน
ไม่ต้องหรอก
ได้เปิดไปตามแมวไว้ดิ เดี๋ยวเขาจะเปิดเดี๋ยวเขาจะพูดให้ฟังนะคะว่าเขาด่าเราใช่ไหม ไอ้ก็บอกตอนออกมา
อันนี้วิธีด่าของคนขับรถเมื่อตะกี้นะคะ
อะไรอะ ด่าว่าอะไรรู้เปล่า
อีโง่ อีควาย
สักไม่เรียนภาษาจีนเองนี่
โดนด่าจนหน้าแหกเลยค่ะ และทีนี้จะพาไปหลงที่ไหนต่อคะ
อ๋อเดี๋ยวจะพาไปเวเนเชียนะคะ
พอได้แล้วมั้งคะ
ไม่ได้หลงก็เมื่อกี้พามาถูกเลยไงนั่งรถก็ถูกเห็นไหมล่ะ
นั่งรถก็ถูกแต่ทอตังไปโทกนี่แหละ ตรงนี้น่าจะมีตังหล่นนะคะ อยากกลับบ้านนอนอ่ะ
รู้สึกอากาศมันจะไม่หนาวแล้วรู้สึกว่ากูจะร้อนมากเลยนะ
เหมือนกันเลยเหงื่อออกจมูกแล้ว
ไม่อยากให้เขารู้ว่าเราเป็นใคร
อย่าให้เขารู้ใส่แว่นตา
ไม่ต้องคุยเลย
ตาแตะเมื่อกี้
นะแปะ เงียบไป อย่าให้เขารู้ว่าเป็นคนไทยนะ
อย่าให้เขาถามเราบอกเมื่อคืนไปไหนมา
ไปเลย
เอาเมื่อคืนไป โดนแฉเช้ามา
ไอ้เหี้ยนั่นก็เขียนอะไร84
แปดสี่ที่ไหน
84
สี่ เขาเขียน42
48นี่กูมีปากกาไอ้เด็ก แล้วมึงล่ะไอ้กูเขียนว่ากูเขียนยังไง แล้วนี่จิกโรนออกมาไอ้จิกโรเลย84
ก็ไม่บอกว่ามันต้องฉายเลี่ยน
อ่ะ 84 84เองละแปดละมึงยังไงอ่ะเองเข้าใจไหม แปดเฮีย84อะไรอ่ะ
เลี่ยนอะไรวะ
เออ84
บ้าเหรอ
โอ้งงนี่ว่าเฮ้ยไปก้อนลง
เปิดตลอด
แล้วคอยไปนั้น
ไม่ต้องละ
ไม่ล่องแล้ว
ก็ไม่ล่องไงเลยต้องถ่ายวิดีโอไว้
นี่ไปหาละ โอ้ยมาหลายทาง นั่นเจออีกแล้ว นานี่โต
อุจจะ
ไอ้นี่จะเป็นมานี่ก็ได้เจ้าบ้า เอา กูนั่งเงียบ อะไรวะ บูมันจะโตมากเลยจะร้อง
เขาทำสีหน้าบูดๆด้วยนะคะ ด่ากระจาย
กูก็
น้ำลายกระจุย
เกาะเสาเขย่า กูก็ไม่รู้อะมึงพูดแหละกูก็ไม่รู้อะ ครับ ครับครับครับ ผัวจะได้นั่งรถฟรีกลับบ้านสักหน่อย ไอ้เหี้ยมีคนใจดีจ่ายตังค์ให้อีกเนาะ
อ่าฮะ
ไม่เลวมากเลยอะ
เราอุ้ยเราเป็นบุญคุณของเขาอะเนี่ย
ขอให้เขากลับไปเมืองไทยเดี๋ยวให้กินข้าวกับปลาเค็มจานหนึ่ง
อีมีคนมองเตี้ยวมองกองเราเนี่ย
มองอะไร
คนมียืนค้างขยะเมื่อกี้
เบ็ดก้อนเนี่ยเบ็ดมอดเอง
พอแล้วค่ะในการถ่ายทำต้องไปกลางแจ้ง
ใช่เดี๋ยวจะพาไปที่ เดี๋ยวจะพาไปนิวซีแลนด์